คุณผู้ชมครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีการแถลงข่าวนำโดยท่านรองผบตรประจวบวงสุขนะครับกรณีที่ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นผู้ต้องหาหกรายนะครับได้ก่อเหตุอย่างอุกอาจนั่นก็คือขับรถเข้ามาบุกปล้นบุหรี่ไฟฟ้าของกลางในท้องที่ของสน.ท่าเรือนะครับซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าดังกล่าวก็คือเป็นของกรมศุลกากรนอกจากนี้นะครับผู้ก่อเหตุยังได้มีการขับรถตู้ชนลุงรปภ.จนเสียชีวิตคาที่ซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวกันไปแล้วก็สามารถจับกุมได้ยกแก๊งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหกผู้ต้องหาก็มีนายเบิร์ตนายแบงค์นายเล็กนายจีนายเอกและนายคิงนั่นเองครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับนำพาทุกท่านไปติดตามรายงานพิเศษกับคุณสรุชารัตนทัศนีผู้สื่อข่าว
อืม
POLICETV ของเราครับ
แถลงจับกุมโจรปล้นบุหรี่ไฟฟ้าของกลางกรมศุลกากร หลบหนีชนรปภ.ท่าเรือเสียชีวิต สืบเนื่องจากกรณีเมื่อช่วงเวลาตีหนึ่งเข้าวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีกลุ่มคนร้ายทั้งหมด หก คน ขับรถตู้เข้ามาในพื้นที่โกดังสเตเดียม ถนนเกษมราษฎร์ แขวงคลองเตย เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร จากนั้นได้ลงมืองัดตู้คอนเทนเนอร์เพื่อปล้นบุหรี่ไฟฟ้าของกลางที่ทางกรมศุลกากร มีการตรวจยึดแล้วนำมาเก็บไว้ในสถานที่ดังกล่าว และขณะที่คนร้ายทำการปล้นนั้น นายบุญนาคสวัสดิ์สุข อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของการท่าเรือ ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว จึงได้เข้ามาระงับเหตุ โดยการขับรถจักรยานยนต์ไล่ติดตามคนร้าย ทางกลุ่มคนร้ายก็ได้พยายามขับรถตู้หลบหนี จึงขับรถถอยชนรถจักรยานยนต์ของนายบุญนาค ที่กำลังขับไล่ติดตามมา จนเป็นเหตุให้นายบุญนาคเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ทางตำรวจนครบาลนะครับ ก็ได้ร่วมกับทางกรมศุลและก็ทางการท่าเรือ นะครับ ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พื้นที่ของสน.ท่าเรือนะครับ ตามที่ปรากฏตามสื่อมวลชนนะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิตติพันเพชรก็ได้สั่งการให้ผมซึ่งรับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามและก็ท่านผู้ช่วยสำราญนวลมานะครับ ก็มากำกับดูแลคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของสน.ท่าเรือ หลังจากที่เราได้รับแจ้งแล้ว ซึ่งทางท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็เร่งติดตามคลี่คลายคดีจนเป็นที่ปรากฏชัดจนสามารถออกหมายจับและก็จับกุมผู้กระทำความผิดได้ นะครับ ซึ่งเหลืออยู่หนึ่งราย ซึ่งจากพฤติการของกลุ่มผู้กระทำความผิดดังกล่าวถือว่าเป็นการกระทำที่ อุกอาจนะครับ เป็นการที่ท้าทายกฎหมายที่ได้ร่วมกันเข้าไป ยึดเอาของกลางปล้นเอาในพื้นที่เก็บรักษาของเจ้าที่รัฐ นะครับเพื่อนำไปเป็นประโยชน์ส่วนตนหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีการกระทำทำให้เจ้าที่รักษาความปลอดภัยถึงแก่ความตายถือเป็นการทำที่ เยาะเย้ยกฎหมายอย่างยิ่งทางเจ้าที่ตำรวจของเราจึงได้เร่งติดตามนะครับจับกุมผู้กระทำผิดทุกคนที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดี นะครับทุกราย ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งรายที่กำลังเร่งติดตามอยู่นะครับส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวผมจะอนุญาตให้ทางตำรวจนครบาลไปพูดชี้แจงแต่อย่างไรก็แล้วแต่อยากจะเรียนอยากพี่น้องสื่อมวลชนว่านะครับในในช่วงสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยนะครับตามที่เรารับทราบว่าภาวะของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชญากรรมต่างๆอาจจะเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้จึงได้สั่งกำชับให้ข้าราชการตำรวจทุกพื้นที่ทุกสภ.นะครับดำเนินการหามาตรการในการป้องกันนะครับความผิดทางอาญาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่เพื่อให้สังคมนั้นมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินซึ่งเราจะบังคับใช้กฎหมายด้วยความเคร่งครัด ก่อผู้กระทำผิดทุกรายนะครับขออยากเรียนพี่น้องสื่อมวลชนรับทราบส่วนรายละเอียดของคดีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและทีมงานนะครับและก็ทางกรมศุลกากรและการท่าเรือที่ได้ร่วมกันให้ข้อมูลและก็สามารถติดตามจับกุมผู้กระทำผิดจนคลี่คลายคดีได้ในวันนี้นะครับก็รายละเอียดขออนุญาตให้ทาง
เคสนี้ที่ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนนะครับ ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งยี่สิบนาที นะครับ เกิดเหตุมีกลุ่มคนร้ายจำนวนหกคนนะครับ ใช้รถตู้เป็นพาหนะ เข้าไปทำการขโมยเป็นบุหรี่ไฟฟ้า ภายในโกดังเก็บของในส่วนของโกดังสเตเดียมนะครับ เมื่อเกิดเหตุนะครับ เจ้าที่รปภซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงได้รับแจ้งนะครับ และเข้ามาระงับเหตุ นะครับ กลุ่มคนร้ายได้พยายามที่จะหลบหนีนะครับจนกระทั่งมีการประทะกันระหว่างกลุ่มคนร้ายเองและก็กลุ่มรปภที่มาระงับเหตุ นะครับ จากนั้นคนร้ายสามารถ ขับรถรถตู้ออกไปได้ แล้วก็บางส่วนวิ่งออกไป นะครับ ผู้ขับขี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ทราบชื่อเรียบร้อยแล้วครับ ได้ถอยรถมาชน ในส่วนของรปภหนึ่งท่าน ซึ่งขับจยติดตามไปเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นะครับ จากนั้นได้หลบหนีไปนะครับ ได้มีการนำของกลางบางส่วน ได้ยินนะครับ อาจได้มีการนำของกลางบางส่วนนะครับ ไปฝากไว้กับผู้ต้องหาอีกรายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรายที่เจ็ดที่ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ นะครับ แล้วก็จากนั้นก็มีการฝากรถแล้วก็หลบหนีไปนะครับ เจ้าที่ตำรวจนะครับ ได้มีได้มีการประสานกำลังหลายส่วนนะครับ ทั้งในส่วนของศูนย์สืบนครบาล สืบผ้านะครับ แล้วก็สืบสนท่าเรือนะครับ ได้มีการติดตามนะครับ สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด แล้วก็พยานหลักฐานสำคัญที่ได้ต้องขอบคุณในส่วนของเจ้าที่รปภนะครับ ซึ่งให้ข้อมูลของผู้ก่อเหตุ นะครับจนกระทั่งสามารถรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดหกรายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จับหนึ่งรายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของนายเจ ซึ่งเป็นผู้รับของกลางไว้ที่ในใช้ในการขโมยไปในครั้งนี้ นะครับ ในส่วนของณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ จับได้แล้วทั้งหมดห้ารายจากหกรายนะครับเหลืออีกหนึ่งรายระหว่างการติดตามตัวครับ